สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยเราได้ยินกันมาจนแทบจะเอียนแล้วใช่ไหมครับ ทั้งข่าวคนไทย คนไต้หวัน ถูกหลอกไปทำงาน ถูกกักขัง ทรมานสารพัด แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เรื่องราวมันยังไม่จบ แถมล่าสุด ดูเหมือนว่าแก๊งพวกนี้จะเหิมเกริม จนไปเหยียบตาปลาของชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความเอาจริงเอาจังเข้าให้แล้วครับ เรื่องของเรื่องคือตอนนี้นะครับ เหยื่อรายล่าสุดไม่ใช่คนไทยหรือคนไต้หวันอีกต่อไป แต่เป็นนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ครับ พอข่าวนี้แพร่ออกไปที่ไต้หวันเท่านั้นแหละครับ ชาวเน็ตที่นั่นที่เคยมีประสบการณ์ตรง หรือติดตามข่าวมาตลอดเนี่ยก็เดือดกันสุดๆเลยครับ หลายคนถึงกับบอกว่ารอบนี้เขมรเจอของจริงแล้ว รอดยากแน่ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมชาวไต้หวันถึงคิดแบบนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกพร้อมกับดูคอมเมนต์ไปด้วยกันครับ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าสำหรับคนไต้หวันแล้วเนี่ยข่าวแก๊งต้มตุ๋นในกัมพูชามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ สื่อบ้านเขาประโคมข่าวเตือนกันมาเป็นปีๆจนเป็นเรื่องเล่าจนแทบจะเป็นเรื่องเล่าก่อนนอนไปแล้วว่าอย่าไปกัมพูชาอย่าหลงเชื่อตำแหน่งงานเงินดี เพราะที่นั่นคือดินแดนเถื่อนคือเขตอุตสาหกรรมต้มตุ๋นที่ใครหลงเข้าไปก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น ทีนี้พอมีข่าวว่าเหยื่อรายล่าสุดเป็นนักศึกษาเกาหลีใต้ บรรยากาศในโซเชียลของไต้หวันเนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับ มันไม่ใช่แค่ความสงสารเหยื่อ แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายมากครับ ทั้งความรู้สึกแบบเห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อ ผสมกับความโกรธแค้นที่ปัญหานี้มันไม่เคยถูกแก้ไข และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกที่ว่าจุดจบของแก๊งพวกนี้อาจจะมาถึงแล้วก็ได้ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่ารายละเอียดของคดีที่สื่อเกาหลีใต้เปิดโปงออกมานะครับ มันคือฝันร้ายทุกอย่างที่คนไต้หวันเคยได้ยินมาทั้งหมดครับ ทั้งการถูกบังคับ การทรมาน ถูกป้อนยาเสพติดให้เบอร์เบอร์ แถมยังไม่ใช่แค่บังคับให้ไปหลอกคนอื่นต่อนะครับ แต่นี่คือการจับคนไปเรียกค่าไถ่กันดื้อๆ ตั้งค่าหัวไว้ที่ ยี่สิบ ล้านวอน มันคือการยกระดับจากแก๊งต้มตุ๋นกลายเป็นองค์กรลักพาตัวเต็มรูปแบบไปแล้ว ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ในสายตาคนไต้หวันว่าประเทศนี้มันไม่มีขื่อไม่มีแปรแล้วจริงๆ เรื่องราวความโหดร้ายที่ว่าใครทำยอดไม่ได้จะโดนซ้อมปางตาย โดนตัดนิ้วหรือบางคนถึงขั้นเจ็บปวดจนตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนไต้หวันเขาพูดกันมาโดยตลอดครับแต่พอเหยื่อกลายเป็นคนเกาหลีใต้ปุ๊บ ชาวเน็ตไต้หวันหลายคนมองว่านี่คือการเดินเกมที่ผิดพลาดมหันต์ของแก๊งอาชญากรรมในเขมร เพราะเกาหลีใต้ไม่ใช่ไต้หวันหรือประเทศอื่นๆในอาเซียนที่อาจจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่ แต่เกาหลีใต้ขึ้นชื่อเรื่องชาตินิยม ความสามัคคี ความเด็ดขาดของรัฐบาล งานนี้เลยมีคนบอกว่าเขมรไปเหยียบกับระเบิดเข้าให้แล้วความรู้สึกโดยรวมของชาวไต้หวันตอนนี้เลยเป็นการเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดว่าเกาหลีใต้จะทำยังไงต่อไป หลายคนนะครับถึงขั้นเชียร์ให้มีการใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าไปจัดการเลยด้วยซ้ำเพราะพวกเขาสิ้นหวังกับรัฐบาลกัมพูชาไปนานแล้วและมองว่ารัฐบาลที่นั่นไม่ต่างอะไรจากผู้สมรู้ร่วมคิดที่ปล่อยให้มีแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมระดับโลกอยู่ในประเทศตัวเองได้พูดง่ายๆคือ งานนี้ชาวไต้หวันมองว่ากัมพูชากำลังจะเจอของจริงที่ตัวเองหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลยครับ เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพความรู้สึกของคนที่นั่นมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตไต้หวันกันเลยครับว่าพวกเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างมาเริ่มกันที่คนแรกเลยครับเขาบอกสั้นๆแต่ได้ใจความครับเขาบอกไว้ว่าเร็วร้ายเกินไปแล้วสวรรค์ต้องลงโทษ ท่านต่อมาก็เสนอไอเดียที่ดุเดือดขึ้นไปอีกครับเขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วอยู่ที่ว่าประชาคมระหว่างประเทศจะรวมตัวกันเป็นกองกำลังพันธมิตรบุกเข้าไปในกัมพูชาเพื่อช่วยชีวิตคนแล้วถือโอกาสกวาดล้างแก๊งอาชญากรรมในพื้นที่ไปเลยหรือไม่เพราะถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่ารัฐบาลกัมพูชานั่นแหละคือผู้สมรู้ร่วมคิดดังนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะยอมให้ใครเข้าไปช่วยคน ส่วนท่านนี้มองว่าการป้องกันตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดครับเขาบอกไว้ว่าแก๊งต้มตุ๋นไม่มีวันหมดไปหรอกทุกคนต้องเพิ่มความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยแล้วก็บอกต่อให้คนอื่นรู้ให้มากที่สุด คอมเมนต์นี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มครับใส่รัฐบาลกัมพูชาตรงๆเขาบอกไว้ว่าประเทศกัมพูชาที่ยอมให้มีเขตอุตสาหกรรมต้มตุ๋นแบบนี้อยู่ในประเทศตัวเองได้เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วก็คือประเทศที่เน่าเฟะก็คงทำเงินจากการค้ามนุษย์การหลอกลวงและการผลิตยาเสพติดเหมือนกันใช่ไหมล่ะประชาชนในประเทศยิ่งปล่อยให้เรื่องชั่วๆแบบนี้ดำรงอยู่ต่อไปเท่าไหร่ในอนาคตพวกคุณก็ต้องชดใช้เพราะองค์กรพวกนี้สุดท้ายมันจะกลายเป็นองค์กรก่อการร้ายแล้ววันนั้นจะโดนประเทศอื่นทำสงครามกวาดล้างก็อีกไม่นานหรอกเพราะพวกคุณปล่อยให้เหตุแห่งความชั่วนี้เกิดขึ้นพวกคุณก็จะได้รับผลของมันในที่สุด ท่านนี้นะครับชี้ไปที่ผู้มีอิทธิพลเบื้องหลังเขาบอกไว้ว่าใครกันที่คอยหนุนหลังกัมพูชาอยู่ในใจก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วสองประเทศที่วุ่นวายสุดๆมีคนพูดถึงประเทศจีนด้วยครับเขาบอกไว้ว่าจีนไม่ได้เข้าไปทลายแก๊งพวกนี้หรอตลกสิ้นดีหรือว่าแค่ทำเป็นโชว์จับคนเก่าๆออกไปแล้วก็ฝึกคนใหม่ๆออกมาหลอกลวงต่อวิธีการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนคือพอหลอกคนในประเทศตัวเองไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ คอมเมนต์นี้นะครับมาแนวตัดพ้อและมองการไกลเลยครับเขาบอกไว้ว่าหลายปีก่อนผมเคยพูดกับครอบครัวว่าถ้าผมเป็นประธานาธิบดีไต้หวันนะผมจะส่งทหารไปบุกนานแล้วแถมยังได้เพิ่มประสบการณ์รบจริงด้วยผมเชื่อว่าถ้าเป้าหมายคือการช่วยคนไต้หวันด้วยกันทหารส่วนใหญ่ก็เต็มใจไป และยังได้ช่วยคนชาติอื่นด้วย เป็นการเพิ่มสถานะและชื่อเสียงของไต้หวันในเวทีโลกไปในตัว ขนาดประเทศอย่างกัมพูชา พม่ายังไม่กล้าสู้ด้วย แล้วจะไปต่อต้านจีนได้ยังไง ตลกตายเลย ตอนนั้นที่ช่อง YouTube Good Night Chicken ไปถ่ายคลิป ถึงแม้จะเพิ่มยอดวิว แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามีประโยชน์กับการเตือนคนไต้หวันเหมือนกันแต่ผลเป็นยังไงล่ะ ข่าวในไต้หวันพากันหัวเราะเยาะเขาว่าทำตัวน่าอาย พอโดนกัมพูชาจับขังก็สมน้ำหน้าเขา ลองคิดดูสิว่าไต้หวันมันน่าเศร้าแค่ไหน ที่กัมพูชา พม่า ดูไบ ยังมีคนไต้หวันถูกขังอยู่อีกเท่าไหร่ พอถึงข่าวที่ลูกหลานหรือญาติตัวเองโดนหลอกไปที่นั่น ถึงจะมาร้องไห้ ท่านต่อมานะครับ วิเคราะห์ว่าอาจจะเจอของแข็งเขาให้แล้ว เขาบอกไว้ว่าเบื้องหลังของเรื่องที่กัมพูชาและเหตุการณ์อุ้มหายอื่นๆ ล้วนเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ใช้กลยุทธ์เดียวกัน แต่การที่พวกมันไปยุ่งกับเกาหลีเนี่ย ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ เพราะเกาหลีเป็นประเทศที่ผู้ชายทุกคนต้องเป็นทหาร แถมยังสามัคคีกันมาก เดี๋ยวถึงตอนนั้นคนเกาหลีอาจจะรวมตัวกันเป็นกองทัพอาสาไปล้างแค้นก็ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาก็ชี้เป้าเลยครับ เขาบอกไว้ว่าเบื้องหลังทั้งหมดก็คือการสนับสนุนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นแหละ ความคิดเห็นของชาวไต้หวันท่านถัดมาครับ บอกไว้ว่า รัฐบาลกัมพูชาต้องได้ส่วนแบ่งจากเรื่องนี้แน่ๆ ไม่งั้นไม่ปล่อยให้มีแหล่งอาชญากรรมใหญ่ขนาดนี้ในประเทศตัวเองได้หรอก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็มาสั้นๆ แต่เจ็บครับ เขาบอกไว้ว่า เป็นประเทศที่น่าอับอายจริงๆ ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆส่วนคนนี้ก็มองว่านี่อาจจะเป็นรายได้หลักของเขาไปแล้ว เขาบอกไว้ว่า นี่มันกลายเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศเขาไปแล้วเหรอ การค้ามนุษย์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ท่านนี้นะครับ ก็มาแนวเตือนภัยนักท่องเที่ยว เขาบอกไว้ว่า ใครที่คิดจะไปเที่ยวกัมพูชาตอนนี้ต้องคิดใหม่เลยนะ ไม่คุ้มเสี่ยงเลยจริงๆ และท่านสุดท้ายครับ เรียกร้องมาตรการขั้นเด็ดขาด เขาบอกไว้ว่านานาชาติควรจะคว่ำบาตรกัมพูชาได้แล้ว จนกว่ารัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างจริงจัง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าความรู้สึกของชาวเน็ตไต้หวันเนี่ย ทั้งโกรธทั้งสิ้นหวัง แล้วก็อยากเห็นการกระทำที่มันเด็ดขาดจริงๆสักทีนะครับ ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปครับว่าการที่แก๊งพวกนี้ไปเหยียบตาปลาของเกาหลีใต้เข้าไปเต็มๆเนี่ยจะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รัฐบาลกัมพูชาและประชาคมโลกอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปหรือเปล่า งานนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่าน่าจะรอดยากแน่ๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ